สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับการรีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะสำหรับวันนี้เป็นรถอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมรายละเอียดกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมาพบกับ Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับโฉมสีขาวมุกนะคะ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะอ่ะคันนี้ได้เป็นปี สิบเก้า เลยนะคะ สภาพรถนะคะ ความเดิมของรถความสวยสดงดงามของรถนะคะ ของคันนี้ถือว่าตอบโจทย์อีกเช่นเคยเลยนะคะ รถรับประกันว่านะคะ เป็นรถสดมือเดียว มือเดมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับยางบริสโตนนะคะ คันนี้ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เรามาดูระบบภายในนะคะ คันนี้ ระบบภายในนะคะ เบาะนะคะ หนังคู่หน้าเช่นกันนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ระบบมีจอ ระบบนำทาง Navigator มาให้เรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ไมล์น้อยนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถอยากได้ไมล์น้อยนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถสวยตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะคะ ราคาหนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสน เจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของ อประตูไฟฟ้า ด้านหลังเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาพร้อมยางอะไหล่นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสภาพเดิมๆมาเลยนะคะ อุปกรณ์พรมนะคะ คันนี้จะไม่มีมาในรถนะคะอ่ะคันนี้ได้เป็นปีใหม่กว่านะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถจริงได้เลยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรี กรุงเทพค่ะ นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ลูกค้าสามารถดูรถจริงได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อหาปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนค่างวดอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สามารถดูรถตัวจริงได้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ฝากติดต่อหาปุ้ยโดยตรงได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่มีวันหยุดราชการนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาโดยตรงได้เลยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนสิริไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ